ข้าวเหนียวมะม่วงก็สาวทานไปแล้วนะคะกล่องนึงเนาะ ทีนี้ก็จะมาลุยกับทุเรียน ให้เขา ปิดให้อย่างดีนะคะเพราะว่าขึ้นรถแท็กซี่มากลัวแท็กซี่บ่น <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกเกรงใจบางคนเขาคนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบนะคะทุเรียนเนาะ ส่วนคนที่ชอบก็จะหอมคนที่ไม่ชอบเขาก็จะเหม็นจะเมานะคะ ตัวสาวเองดีหน่อยว่าสาวชอบ พ่อก็ชอบนะคะแม่ก็ชอบน้องสาวก็ทานได้แต่น้องชายไม่ทานนะคะ สามีสาวซึ่งเป็นคนเยอรมันก็ชอบนะคะ เขาก็ทานทุเรียนเหมือนกัน สามีชอบทานทุเรียนชอบทานลาบส้มตำนะคะ <laughs> แล้วก็อาหารไทยเขาทานเผ็ดด้วยเนาะโอ้นกตัวใหญ่เลย สามีสาวเขาก็ทานเผ็ดได้นะคะแล้วก็ชอบอาหารไทยมาก มือไม้เล็บดำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ หอมมาก วันนี้ไม่ได้กลับสุรินทร์เครียด ต้องทานของหวานเยอะๆนะคะจะได้หายเครียด <laughs> กลับสุรินทร์ไม่ได้ ทานทุเรียน แก้เครียด อ้อ ว้า <laughs> หำหำ หำยำยำยำ นี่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  ชิ้นอันนี้ใหญ่ไปเนาะ อันนี้ยังแข็งๆอยู่นะคะ อันนี้ก็ แข็งบ้างนุ่มตรงนี้สงสัยโดนคนกด แต่ตรงนี้อันนี้ยัง ไม่นุ่มมาก ก็ ไม่แข็งมากแม่ค้าแอบไม่เอาตรงนี้ออกนะเนี่ยเอาน้ำหนัก ทุเรียนจริงๆ อยากเอาขึ้นเครื่องได้เนาะ แพ็คขึ้นเครื่องกลับบ้าน เขาก็แต่งมากับดอกไม้นะคะสวยดี นี่ อุ้ยอันนี้โดนทับลิแล้ว อันนี้กรอบนอกนุ่มใน วันนั้นซื้อ1,000นะคะ ขีดละ150อันนี้ขีดละ59อันนี้410 บาท413เขาลดให้3 บาท ข้าวเหนียวมะม่วงแม่ค้าก็ใจดีนะคะร้านมะม่วง แม่ค้าขายดี เพราะว่าน้องมิลลี่ ในเวที ประกวดเนาะในเวที อะไรนะงานดนตรีโลกนะ โคเชล่าอะไรของเขาเนาะ เหลือหลายอย่างนะคะที่ อยากกินแล้วยังไม่ได้กินก็มีกุ้งเต้นยังไม่ได้กิน แล้วก็ พวกหอยแครง เนาะ เพราะว่าที่เยอรมันมีแต่กุ้งแช่แข็งนะคะ กุ้งฝอยแช่แข็งเนาะมันไม่เต้นแล้ว แล้วก็ หอยแครงไม่มีนะคะ หาซื้อไม่ได้ ตรงที่สาวอยู่เนาะ สาวหาซื้อไม่ได้ ทุเรียนมีขายนะคะแต่ว่า ไม่เคยทันเขาสักทีกินแบบแช่แข็งก็ไม่อร่อยนะคะ ซื้อแพงไม่ว่าแต่ไม่อร่อยเนี่ยสิ สาวโชคดีหน่อยที่สามีก็ชอบนะคะ สามีชอบทาน ผลไม้ไทยแล้วก็อาหารไทย แต่ที่เขาบางอย่างที่เขาทานยากก็คืออะไรที่ต้องปอก อย่างกุ้งต้องแกะ ปลาก็ปลาตัวใหญ่เนาะ จะได้ไม่มีก้าง เนี่ยกำลังอร่อย มาเมืองไทยจะกินทุกปีนะคะ ไม่ได้มาช่วงโควิดอดกิน <laughs> วันนี้ไปแลกเงินในห้าง มีเขามาสอบถามเนาะแล้วก็แนะนำเรื่องทำโบท็อกตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> หน้ายักษ์ ตรงนี้ แล้วก็ ตีนกาเนาะ หอมมาก อร่อย ใครอยากกินบ้าง ใครชอบทุเรียนบ้างเอ่ยยกมือขึ้น เยอะเยอะ อันนี้ก็ ไม่ใช่แบบกรอบมาก แล้วก็ไม่ใช่แบบนุ่มมากนะคะ ก็ กินเมื่อกี้ไปแล้ว อันนี้กินต่อ กินหมดนี่ร้อนในหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> ที่เยอรมันสาวกินแบบแช่แข็งมันเละ อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้กินต่อ กินแค่นี้ก่อน อันนี้เอาไว้เหลือเม็ดสุดท้าย ไว้ต่อรอบดึกนะคะ อันนี้ก็ไว้ต่อรอบดึก อีกกล่องนึงทานไปแล้ว กินไปแล้ว